เดี๋ยวมาลองนะครับ ลองเข้าไปเล่นแมปที่สร้าง จากใน Steam นะครับ ตอนนี้ใช้ มือถือเข้าไปเล่นนะครับ ก็โหลดมาแล้วนะครับ เอามีไหนละ โอ้โห นู่นนะฮะทางเดินอาหารนะครับ ฟันเคี้ยวใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเลือกอาหารก่อนนะครับ อาหาร นะครับ เอาประเภทแป้งไปด้วยนะครับ เนื้อนะฮะ นมนะครับ เอามันหมูเนื้อหมูดิบนะฮะ ติดมัน จริงไม่ควรจะกินเนื้อหมูดิบเนาะนะครับ เดี๋ยวหา เนื้อหมูที่แปรรูป อ้อนี่ครับ นี่ครับ เนื้อหมูสุกนะครับ ข้าวแล้วกันนะครับ ก็ น้ำมีไหม มีไหมไม่มี เอาผักบ้างนะครับ เอาผักบ้าง ผักนะฮะ ก็เอาแครอทนะฮะ แล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ย น่าจะฟักทองนะครับ แล้วก็หาแตงโมไม่เจอนะฮะ หาแตงโมไม่เจอ แตงโมอยู่ไหน แตงโมหายจ้า แตงโมอยู่นี่นะฮะ แตงโมนะฮะ ปึ๊บ ได้อาหารแล้วฮะ ไปครับ นี่นะฮะ เข้าปากไปปุ๊บนะครับ ก็ฟันก็จะบดเคี้ยวนะฮะ ให้อาหารเล็กลงนะครับ ผ่านลิ้นนะครับ ที่คลุกเคล้า นะครับ ซึ่งก็จะมีต่อมน้ำลายนะครับ หลั่งน้ำลายลงมา ไอเอนไซม์ในน้ำลายเนี่ยจะย่อยอาหารประเภทแป้งนะฮะ ให้กลายเป็นน้ำตาลนะฮะ เดี๋ยวปรับมุมมองก่อนนะฮะ ให้เห็นเป็น ตัวคนแล้วกันนะฮะ นี่ โอ้ย โอ้ย ต่อมน้ำลาย น้ำลาย น้ำลายครับ น้ำลายครับ แต่ต่อไปก็นี่นะฮะ เป็น หลอดอาหารนะครับ จะเกิดการบีบรัดนะฮะ บีบรัดเด้ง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  จนไปถึงนี่กระเพาะอาหารนะฮะ ปกติในกระเพาะอาหารนะครับ จะมีน้ำย่อย ส่วนใหญ่ก็ ย่อยเอนไซม์โปรตีนนมนะครับ นี่ฮะ ไฟลุกเลยฮะ โอ้โห น้ำย่อยแรงมาก แรงแรง แล้วก็จะ ไปที่ลำไส้เล็กส่วนต้นนะครับ เป็นรูปตัว C ก็จะโค้งๆงอๆหน่อยนะครับ เดินตามลำไส้เล็กไป นะฮะ ในลำไส้เล็กนี่ก็มีการย่อยครบเลยนะครับ ย่อยทั้งพวกเนี่ย ตรงนี้เป็นเนื้อนะครับ แป้งนะครับ พวกไขมันนะครับ ก็ เนื้อหมูก็ย่อยตรงนี้นะครับ นะครับ ไปนะต่อนะ เดินไปตามลำไส้เล็กนะครับ ลำไส้เล็ก ลำไส้เล็ก โอ้ ทำไมมันเยอะจังเลย มันโค้งจังเลย อะ จะเอ๋นะฮะ ระวังให้ดีนะครับ นี่ไส้ติ่งฮะ ก็ของถ้าไปตกค้างในไส้ติ่งก็ คือเป็นอวัยวะที่ไม่ค่อยเกิดประโยชน์นะครับ แต่ คือถ้ามีของอะไรไปตกค้างนี่ก็ อักเสบนะ ไส้ติ่งอักเสบเจ็บทรมานนะครับ แต่ก็ไม่มีใครผ่าตัดทิ้งนะครับนะ ถ้าอักเสบเมื่อไหร่ค่อยตัดทิ้งนะครับ โอ้ยนะครับ รู้สึกว่าจะมืดนะฮะขอเปลี่ยน นะครับใช้พลุนะครับ พลุไปแทนแป้งแล้วกันนะฮะยิงพลุก่อนนะครับ พิวมันเดี๋ยว สว่างแล้วนะครับ ตามลำไส้ใหญ่ไปครับลำไส้ใหญ่นี่ก็จะ ค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็จะใหญ่ ก็ชื่อก็บอกว่าลำไส้ใหญ่ในลำไส้ใหญ่เนี่ยเกิดการดูดน้ำครับไม่ใช่ดูดน้ำนะดูดน้ำไปนะครับก็เหลือแต่กากอาหารแล้วครับในเนี้ยนะครับ ดูดน้ำดูดแร่ธาตุนะครับไป เหลือแต่กากอาหารและสุดท้ายเราก็มาถึงทางออกนะครับ นี่เลย ตรงนี้ เอ๊ะออกไปเป็นอะไรนะ แทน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 จ๊ะเอ๋ครับ ก็ กินอะไรเข้ามาก็จบตรงนี้นะครับ ครับก็ลองเล่นๆนะครับ ไว้ของจริงก็เดี๋ยวจะทำให้มันดูดีกว่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับ